สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเกม Smile Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยจะมาสอนโหลด Resource Pack ใน Minecarf กันนี่เอง โอเค เราจะมาโหลด Resource Pack อันนี้นะคะ เป็นตัวของ Life HD นะคะ เป็นพลอยใช้เป็น Minecraft Texture Pack นะคะ ก็เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวจะมาสอนโหลดกัน โอเค เรากดดาวน์โหลดเลยนะคะ กดดาวน์โหลด โอเค กดดาวน์โหลดไปแล้วนะคะ
จะเบื่อตรงไหนถ้าเราไปเอกชนพี่โอม วัน
โหลดใหม่ กดใหม่ก็ได้นะคะ ถ้าโหลด Minecarf บางตัวนะคะ ถ้าโหลด Resource Pack มาบางทีอาจจะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือน Resource Pack มันเป็นแบบ
ไปต้องเขานัดวันอาทิตย์ไป
คือแบบเป็น Resource Pack ที่แบบมันเวอร์ชันเก่าแล้วคนละเวอร์ชันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเขียนตรงนี้
โอเค เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะ โอ้ย
คนเป็นโรคตับพี่โอมเยอะ นั่งแล้วตัวเหลืองเห็นแล้ว
แต่ว่าเราต้องโหลดตัว Minecarf มาก่อนนะคะ ถึงจะโหลด Resource Pack เนาะ แล้วก็ต้องเข้า Minecarf ครั้งหนึ่งนะคะ ถึงจะแบบ Resource Pack ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โหลดประมาณอีกนิดนึง โหลดบางอันอาจจะช้านะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบ Resource Pack มันเยอะอะไรอย่างเงี้ย โอเค เสร็จแล้ว โหลดประมาณนี้ ก็โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาเป็นไฟล์อย่างนี้ แล้วก็เข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดก็เข้าประมาณนี้นะคะ เข้าผมมาคอมพิวเตอร์อย่างนี้ใช่ไหมคะ เข้าไปที่ Windows เข้า User เข้า Administrator แล้วก็เข้าดาวน์โหลดนี่นะคะ แค่นี้แหละค่ะ ต่อ โอเค เราจะมาดู Minecarf กัน เป็น Live นะคะ อ้าว กำผิด ดาวน์โหลดนะคะ เป็น Live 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 หาชื่อคำว่า Live นะคะ Candy Craft ก็ยังไม่ได้ลงนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะลงให้ดูเนาะ Live อยู่ไหนเอ่ย บางทีถ้าเราโหลดไม่ติดเนี่ย ลองโหลดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะโหลดติดเนาะ เพราะว่าตอนที่โหลด มอด ไอ Candy Craft ก็โหลดไม่ติด โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวจะโหลดตัว สมมติเราโหลดมาได้แล้วนะคะ เป็นนี่ไง Live สมมติเราโหลด Live มาได้แล้วนะคะ กด Copy เลย คลิกขวา แล้วกดคลิกขวานะคะ กด Copy หลังจากนั้นเข้ามาใน Minecarf นะคะ เข้า Minecarf ที่คุณได้โหลดเอาไว้นะคะ แล้วแต่ว่าใครอยู่ไหนไหนเนาะ แล้วก็กดมาที่ Resource Pack หลังจากนั้นนะคะ กดคลิกขวา แล้วก็กด Paste ถ้าโหลดโปรแกรม ถ้าโหลด Minecarf มาใหม่ๆเนี่ย ให้เข้าเกมก่อนสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้มันสร้างโฟลเดอร์ก่อน หลังจากนั้นนะคะ เรากดที่คลิกขวา กดที่ขวานะคะ กด extract file กดเลย กดเลย ขึ้นตามนี้ไม่ต้องติ๊กอะไรนะคะ กดโอเคเลย แค่นี้เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะคะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นึง โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลบตัวนี้ทิ้งได้เลย ตัวนี้นะคะ เราไม่ได้ใช้อะไรแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะโหลดอีกตัวนึงให้ดูนะคะ ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เข้าดาวน์โหลดนะคะ เราจะมาโหลด Candy Craft ทุก mod เอ้ย ทุก Resource Pack นี้จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ
รัฐมันกวนตีน
Copy เข้า Minecarf นะคะ Resource Pack เหมือนเดิมเลย แล้วเดี๋ยวเราต้องเข้า Minecarf นะคะ แล้วก็เข้าไปลองเปิดดูว่าได้หรือเปล่า Extract File โอเค เนี่ยนะคะ คือที่เราโหลดมาทั้งหมดนะคะ มี Candy Craft Valentine แล้วก็ High on Sugar แล้วก็ Flight นะคะ แค่นี้แหละ มันเป็นที่โหลดง่ายนะคะ แบบโหลดง่ายมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ต่างๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เป็นถึงพลอยว่าพลอยใช้โหลด Resource Pack ในนี้นะ มีเยอะนะคะ ก็ใช้หลายเว็บอยู่เหมือนกันนะคะ ในการโหลด Resource Pack ต่างๆนะคะ ก็ โอเคนะคะ ก็เราก็เลือกดูแล้วกันเนาะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะ เราเข้าไปที่ Minecarf ที่เราเล่นเลยนะคะ โอ้ เดี๋ยวจะเข้า Minecarf นะคะ เข้า Minecarf ไปเลย
บอกยังบอกว่าเหนื่อย
เข้า Minecarf เลยนะคะ
โหนะเว้ย
โอเค เดี๋ยวเราเข้า Minecarf ก่อน เข้าไปเลย เข้าไปเลย เราสักครู่นะคะ โอเค คลิปนี้คงจะสั้นนะคะ เพิ่ง5นาทีเอง คลิปหนึ่ง ได้ละ กดรัน เดี๋ยวจะสอนเปลี่ยนพวกทรงสีหน้าจอด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นคลิปสอนแล้วกัน ถ้าใครรอเดี๋ยวเซม4 part 3นี่อัดไปแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้ลงนะคะ เดี๋ยวจะลงอันนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ คอมพลอยรู้สึกจะช้านะวันนี้เน็ตไม่เป็นใจ บางวันก็ไวปื๋อเลย โอเคมาละ อ้าวทำไมเข้า2อันบอสเอาอันหนึ่ง เรียบร้อย อันนี้เป็น Minecarf ID แท้นะคะ หรือน้องๆจะซื้อมือสองก็ได้ โอ้พระเจ้า ค้างนะคะ สักครู่หนึ่ง โอเค คลิปนี้ก็5นาทีเองเนาะ อีกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องเข้า ID ก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้เขายังมี ID ก๊อปกันอยู่ไหมคะเนี่ย แบบก๊อปลิขสิทธิ์เข้ามาเนาะ โอเค เดี๋ยวเข้า Minecarf ได้แล้วใส่ ID แล้วเดี๋ยวจะ โอเคนะคะ เราก็ได้เข้า ID เรียบร้อย แล้วก็กด play เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะอาจจะโหลดช้ากว่าเดิม เพราะเราได้เพิ่ม Resource Pack เข้าไปเนาะ โอเค สักครู่นะคะ กำลังดาวน์โหลดอยู่ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ มันกำลังดาวน์โหลด ไฟล์อยู่เนาะ มันจะช้านิดนึง โอเค มาละ Minecarf นะคะ 1.8.4 พลอยเล่นเป็น 1.8.4 นะคะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะ บางคนก็อาจจะเล่นเวอร์ชันอื่น นะคะ บาง resource pack เนี่ย เขาจะแบบ เล่นกับเวอร์ชันไหนก็ได้ แต่บาง resource pack ก็อาจจะเล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเฉพาะ resource pack นี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เข้าเกมอยู่ ค้างเนาะ เดี๋ยวเข้าเกมได้เราจะ โอเคนะคะ เราก็เข้าตัว Minecarf มาแล้ว อ๋อ อันนี้ยังเป็น เปิดตัวนี้อยู่เนาะ เดี๋ยวเข้ามานะคะ เข้ามาในตัวเกมเนี่ย กดตัวเลือกนะคะ หรือ option นี่เอง เข้า resource pack อันนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกเลยค่ะ ว่าเราจะเอา mod ไหน นี่คือ mod ที่เราโหลดมานะคะ เดี๋ยวเอา High on Sugar ออกก่อนแล้วกันนะคะ นี่คือ mod ที่เราโหลดมาเมื่อกี้คือ Life กับ Candy Craft นะคะ ตามนี้เลย เราก็พอเราเข้ามานี้นะคะ เราก็กด ไปที่ไฟล์แลนไดอะไรก็ได้ที่เราโหลดมานะคะ สมมติเราจะเอา mod อะไรดี สมมติเราเข้า mod Life นะคะ เราก็กดไปเลย Life เรากดแค่นี้นะคะ จากนั้นเราก็กดโอเคตกลงนะคะ โอเค กดตามนี้ รอสักครู่นะคะ มันช้ามาก สักครู่นะคะ มันจะช้านิดนึง เพราะว่าตัวนี้มันแบบมันเยอะอะค่ะ ไฟล์มันเยอะมาก โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ นะคะ มันก็ ประมาณนี้เลย นะคะ เราจะเห็นรูป เป็นตาม Resource Pack ของเขาเลยนะคะ สมมุติเราเข้าไป สมมุติสร้างโลกใหม่อะ ช่างมันเถอะ ใช้อันนี้ก็ได้ สมมุติเราเอาอันนี้นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดที่ เล่นโลกที่เลือกนะคะ กำลังโหลดโลก กำลังโหลดภูมิภาคนะคะ โอเค เดี๋ยวเราสักครู่ กำลังสร้างภูมิประเทศ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะ ถ้าน้องๆอยากได้ Resource Pack อะไรก็ลองโหลดดูเนาะ เดี๋ยวมันจะเด้งเลย เดี๋ยวมันก็จะเข้าให้นะคะ โอเค ใกล้จะได้แล้วเนาะ สักครู่นะคะ กำลังดาวน์โหลดภูมิภาคก่อนนะคะ ถ้าเราเข้า resource pack ใหม่อาจจะ ค้างนิดนึง เข้ามาแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้อาจจะแหลกหน่อย นี่ประมาณนี้เลยนะคะ เป็น mod ที่เราโหลดมา โอ้ย รู้สึกว่ามันจะค้างนะคะ โอเคได้ละ ก็ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ resource pack ที่เราโหลดมา ถ้าไฟล์เยอะหน่อยก็อาจจะทำให้มันแหลกนิดนึง แต่ก็ แลกก่อความสวยงามนะคะ โอเค ปิดประตูบ้านก่อน โอเคนะคะ น้ำใส มันเป็น mod ถือว่า mod แต่ละ mod เนี่ยจะมีแบบความแตกต่างของตัวมันเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การโหลด resource pack ถือว่าง่ายนะคะ ไม่ยากหรอก ถ้าโหลด mod ก็อาจจะนานหน่อย แต่ก็ แบบโหลดแป๊บเดียวแหละ ถ้าชินแล้วนะคะ เกี่ยวกับไฟล์ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ